วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายประกอบคงเขียว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ผู้รับผิดชอบงานเสริมรายได้ในสวนยางพารา สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ติดตามการส่งเสริมการปลูกพืชเสริมรายได้ในสวนยางพารา โดยมีนายยงยุทธกุลทอง เกษตรอำเภอกาญจนดิษฐ์ และนางวรฤทัยเมฆหีด เกษตรกรผู้ปลูกหน้าวัว นำเยี่ยมชมแปลงปลูกหน้าวัวเสริมรายได้ในสวนยางพารา ในพื้นที่หนึ่งงาน แปลงปลูกอยู่ที่ เก้าสิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเก็บดอกหน้าวัวที่ผลิตได้รวมกับดอกหน้าวัวของเกษตรกรในกลุ่มอีก หก ราย ตัดดอกใส่ถุงพลาสติกแล้วบรรจุลงกล่องกระดาษ ฝากส่งทางรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ ไปยังตลาดในจังหวัดนนทบุรี ราคาดอกละ สิบถึงสิบสี่ บาท สามารถสร้างรายได้ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน
ที่จะสามารถรองรับ
บาท
ตัวตลาดยังต้องการอยู่มาก็รวมกลุ่มกับเพื่อนๆค่ะพอในส่วนเนี่ยอย่างดอกมันยังจะตัดได้ไม่มาก็รวมกลุ่มจากเพื่อนๆอีก ห้าหกคนค่ะเดี๋ยวรวมส่งกันแล้วก็ส่งไปที่ นนทบุรี ให้มีใจรัก ซึ่งเราใจรักอย่างที่ซ่องทำเลทำเล ซึ่งก็น้ำสะดวกถ้าว่าตรงเนี้ยก็คือจะผ่านแล้วค่ะ ก็คือเริ่มทำไปเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องทำให้ใหญ่ได้ไปทีเดียวเริ่มไปเรื่อยๆขยายไปทีละนิดทีละนิด
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจที่จะหาทางออกในกรณีที่ยาราคายางตกต่ำเนี่ยก็สามารถที่จะมาศึกษาเรียนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกหน้าวัวเพื่อส่งดอกขายตลาดนะครับ และก็ส่งขายต้นได้ด้วย ยางพาราตกต่ำมันจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ มีความสนใจในส่วนนี้ครับ